สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องพอใจพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 099 นะคะ 129 9801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 15 ของน้องแล้วนะคะ ก็วันนี้มีพระเครื่องมาทั้งหมด 50 รายการนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์ละ 200 บาททุกรายการนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่1นะคะเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ก็ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่1นะคะ ราคาองค์ละ200 บาททุกรายการนะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าตัดชิดปะคะ ตัดชิดน่าจะเรียกว่าตัดชิดเนาะ มีแค่องค์พระมาแบบนี้นะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่2นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะ ต่อไปรายการที่3เป็นพระเจ้าสัวนะคะ เป็นพระเจ้าสัวนะคะ รายการที่3ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ องค์นี้ด้านหลังเป็นหลังเรียบนะคะ เป็นพระเจ้าสัวนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่4นะคะ รายการที่4เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ วัดหนองโพปี 2482นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่4นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะ อายุ 82 ปี ต่อไปรายการที่5นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ เจ้าสัวหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันเลยนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะองค์นี้เป็นรายการที่5นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่5นะคะต่อไปรายการที่6นะคะเป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะคะ เป็นพระผงแม่ชีบุญเรือนนะคะองค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปรายการที่7นะคะเป็นเหรียญหลวงปู่สุดนะคะวัดกาหลงนะคะ ด้านล่างมีเขียนว่าพิเศษนะคะตรงเสือแบบนี้นะคะเป็นเหรียญนะคะ หลวงปู่สุดหลวงพ่อสุดนะหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะราผลภูลทวีนะคะด้านหลังเป็นตัวยันอักขระแบบนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่7นะคะ ต่อไปรายการที่8นะคะรายการที่8เป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะคะเป็นเหรียญทรงพัดยศหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะคะองค์นี้รายการที่8นะคะ องค์นี้รายการที่8นะคะ ต่อโค้ดต่อเต่านะคะตรงฐานนะคะ ต่อไปรายการที่9นะคะรายการที่9เป็นพระปิดตานะคะหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่9นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่9นะคะ ต่อไปรายการที่10นะคะ รายการที่10นะคะเป็นพระหลวงพ่อแดงนะคะเขาบันไดอิฐนะคะ พระหลวงพ่อแดงเขาบันไดอิฐนะคะองค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะองค์นี้รายการที่11นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่11นะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะรายการที่12นะคะเป็นพระ หลวงพ่อไปนะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะองค์นี้รายการที่12นะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะที่ระลึก2478นะคะรายการที่12นะคะ ต่อไปรายการที่13นะคะ รายการที่13นะคะ เป็นพระ หลวงพ่อปานนะคะ ขี่หนุมานนะคะ องค์นี้รายการที่13นะคะ องค์นี้รายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดโคสิตาราม องค์นี้เป็นรายการที่14นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่14นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ต่อไปรายการที่15นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ รายการที่15ด้านหลังนะคะ มีพระมหากษัตริย์นะคะ ด้านหลังมีพระมหากษัตริย์นะคะ ทั้ง9พระองค์นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่15นะคะ ต่อไปรายการที่16นะคะ รายการที่16นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะคะ เหรียญหลวงปู่ดุลรายการที่16ปี2521นะคะ ปี2521ด้านหลังเป็นรูปช้างแบบนี้เลยนะ องค์นี้รายการที่16นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่16นะคะ ต่อไปรายการที่17นะคะ เป็นสิงห์หลวงพ่อกวยนะคะ สิงห์หลวงพ่อกวยนะคะ องค์นี้รายการที่17นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่17นะคะ ต่อไปรายการที่18นะคะ เป็นพระคุณแผนนะคะ หงส์พายกุมารนะคะ องค์นี้รายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะ รายการที่19นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานศพพระครูอรรถกร ธรรมาสนะคะ อรรถกรธรรมาสนะคะ ปี2480นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่19นะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ เป็นหลวงพ่อปากน้ำนะคะ เป็นพระของขวัญนะคะ ด้านหลังนะคะ มีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 เป็นพระสมเด็จรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ เป็นพระสมเด็จรูปทรงสามเหลี่ยมนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งหลวงพ่อกล้วยนะคะ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ เขียนว่าหลวงพ่อกลวยวัดโคสิตารามนะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้รายการที่ 24 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 เป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ หลวงปู่หงนะคะ เหรียญเสมาเจริญพรบนหลวงปู่หงนะคะ ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศนะคะ ด้านหลังเป็นพระพิฆเนศนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ เหรียญหลวงปู่สวงนะคะ เหรียญมหาราบ องค์นี้รายการที่ 26 นะคะ ด้านหลังเป็นพญานาคนะคะ ปี 2560 ต่อไปนะคะ รายการที่ 27 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ รูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะ องค์นี้รายการที่ 27 นะคะ วัดละหารไร่นะคะ จังหวัดระยองนะคะ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นหลวงพ่อโตบางกระทิงนะคะ เป็นหลวงพ่อโตบางกระทิงนะคะ องค์นี้รายการที่ 28 นะคะ องค์นี้รายการที่ 28 นะคะ ต่อไปรายการที่ 29 นะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง ชื่อรุ่นปลดหนี้นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ เป็นพระนางพญานะคะ องค์นี้รายการที่ 30 นะคะ เนื้อผิวมีคราบลักสีดำๆแบบนี้ด้วยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 30 นะคะ น้องส่องให้ดูให้ชมทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ ถ้าพี่ๆชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ ก็แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ องค์นี้รายการที่ 31 นะคะ ด้านหลังเป็นพระครูวิสัยโสพลวงเล็บทิมนะคะ องค์นี้รายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ เป็นพระ 25 ศตวรรษนะคะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ องค์นี้รายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ รายการที่ 33 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญหลวงพ่อทวดเขียนด้านล่างวัดช้างให้เหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ เขียนใต้ร่มเย็นปี 2526 นะคะ องค์นี้รายการที่ 33 นะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ เป็นพระปิดตาพังพการนะคะ องค์นี้รายการที่ 34 นะคะ องค์นี้รายการที่ 34 นะคะ ด้านหลังมีพญาครุฑนะคะ มีพญาครุฑแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้าเป็นปิดตาพังพการนะคะ องค์นี้รายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่ 35 ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะคะ รายการที่ 36 นะคะ วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะคะ องค์นี้นะคะส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังนะคะ มีปีพ.ศ. 12 นะคะ เป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้รายการที่ 37 นะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนว่าที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์วัดเขาใหญ่นะคะ จังหวัดสุพรรณบุรี เหรียญนี้รายการที่ 37 นะคะ ต่อไปรายการที่ 38 นะคะ เป็นพระเหรียญจอบนะคะ เป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 38 นะคะ ต่อไปรายการที่39นะคะเป็นพระกิ่งนะคะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ เป็นพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่39นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่39นะคะ ต่อไปรายการที่40นะคะเป็นพระหลวงปู่หมุนนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะวัดปั้นจานนะคะอายุ109ปีนะคะด้านหลังนะคะเป็นพระเหมือนพระพรหมนะคะขี่พญาครุฑนะคะองค์นี้รายการที่40นะคะ ต่อไปรายการที่41นะคะ รายการที่41นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะเดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมเนื้อผิวกันนะคะถ้าดูไม่ทันยังไงสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะคะองค์นี้รายการที่41นะคะ ต่อไปรายการที่42นะคะ รายการที่42นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้รายการที่42นะคะ องค์นี้รายการที่42นะคะ ต่อไปรายการที่43นะคะ รายการที่43นะคะพระสมเด็จน้องเน้นส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้รายการที่43นะคะ ต่อไปรายการที่44นะคะ รายการที่45นะคะ พระสมเด็จนะคะมีคราบลักษณ์นะคะองค์นี้ รายการที่45นะคะ รายการที่46นะคะ รายการที่47นะคะ องค์นี้นะคะมีความแบบเนื้อผิวแตกลายงานะคะด้านหลังเป็นคลื่นแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้รายการที่47นะคะ ต่อไปรายการที่48นะคะเกศชโยพิมพ์7ชั้นนะคะองค์นี้เป็นรายการที่48นะคะมีคราบลักษณ์นะคะ เนื้อผิวมีคราบลักษณ์ด้วยนะคะองค์นี้รายการที่48นะคะ ต่อไปรายการที่49นะคะเป็นพระสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะ เป็นพระสมเด็จหลวงปู่มหาศิลานะคะสำเร็จศิลาแรงนะคะ 563นะคะ องค์นี้รายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการที่ 50 นะคะ เป็นพระสมเด็จมีคราบรักปิดทองนะคะ องค์นี้นะคะรายการที่ 50 เป็นรายการสุดท้ายนะคะ ถ้าพี่ๆดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดเป็นหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ